สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราอีกแล้วนะคะสองสาวประจำสาขาบ้านไผ่นะคะ เซลล์น้องแทนค่ะ
เซลพี่มนต์ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีรถเก๋ง2 รุ่น 2 สไตล์มาฝากกันนะคะ คันหนึงจะเป็น Yaris นะคะ อีกคันหนึงจะเป็น Yaris Ativ ค่ะสองคันจะแตกต่างกันยังไงตามเราไปชมได้เลยค่ะสำหรับคันแรกนะคะจะเป็นตัว Toyota Yaris Ativ นะคะ รถปี 2020 คันนี้เป็นรุ่นตัวมิดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 450,000 บาทสำหรับวันนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.99% เท่านั้นค่ะ สภาพรถหน้าเดิมนะคะ เครื่องเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีเต็มเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ ภายในกว้างนะคะ เบาะหนังนั่งสบาย หน้าจอ LED touch screen พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ไมล์น้อย 20,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะสำหรับ Yaris Ativ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 เครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ที่สำคัญทางร้านรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 1 ปีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 4 ประตูตัวมิดคันนี้นะคะ ต่อไปจะพาไปชมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Yaris 5 ประตูนะคะ เป็นรถปี 2021 ราคาคันนี้อยู่ที่ 480,000 บาทนะคะ พิเศษเดือนนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาท หรือรับดอกเบี้ย 2.99%ค่ะ คันนี้นะคะมนก็การันตีได้เลยนะคะว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ รับประกันเครื่องยนต์นานสูงสุดถึง 1 ปี คันนี้นะคะ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะ คันนี้นะคะภายในไม่แตกต่างกันกับ 4 ประตู เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เครื่องเล่นวิทยุ ระบบเกียร์ออโต้ ขับขี่สะดวกสบายนะคะ เลขไมล์น้อยน้อยมากเลยนะคะ อยู่ที่ 18,000 เท่านั้นค่ะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆโรงงาน และมนการันตีได้เลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ทางร้านของเรารับประกันเครื่องยนต์นานสูงสุดถึง 1 ปีค่ะ ทั้ง 2 คันเป็นเจ้าของได้ง่าย ๆนะคะ เอกสารน้อยไม่ยุ่งยากค่ะ
ไฟแนนซ์อนุมัติไวทำสัญญาให้ฟรี
ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน และเรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศค่ะ
อยากเป็นเจ้าของ 2 รุ่นนี้เพียงแค่ทักแชทเพจเข้ามาเลยนะคะ หรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 093-540-4441 ค่ะ คราวหน้าจะพาไปชมรถคันไหนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย